สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำขี้ผึ้งเลี้ยงผึ้งนะ เป็นคล้ายๆเทียน อุปกรณ์เรามีแก๊สกระป๋องแล้วก็ กระทะหรือว่าหม้อก็ได้ ขี้สาที่แบบเราบีบน้ำผึ้งออกมาแล้วก็จะใส่ไปในนี้ แล้วก็เผา แล้วก็มันก็จะละลาย เพิ่มความรวดเร็ว เริ่มจะแข็งจากด้านล่าง แล้วมันก็จะเป็นเทียนล่อผึ้ง นะครับพอมันแข็งแล้วมันก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็ มันจะเป็นเทียน แข็ง แต่พอลนไฟแล้วก็ทากับ กล่องเลี้ยงผึ้งมันจะหอมแล้วก็ มันจะล่อ นางพญาผึ้งหรือว่าไปผึ้งงาน มาสำรวจว่ากล่องเราสะอาดไหมถ้ากล่องสะอาด ผึ้งก็จะมาทำรัง โอเคนะครับ